หมายที่จะเล่นนะครับวันนี้ผมจะพาไปเล่นแนวระดับทุ่นนะครับช่วงนี้น้ำมันลงนะครับทีเนี้ยมันลงมันลงเยอะนะครับหมึกมันจะอยู่ไกลนะมันไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ เฮ้ยโดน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 นี่ไงนี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยถ้าตัวมันวิ่งมานี่มันก็จับจับนี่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 ไงนี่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 ไง เวลามันอยู่เป็นฝูงแล้วมันแย่งกันจับเหยื่อมันง่ายนะครับโยนปุ๊บไม่ไม้ตีไม่กี่ไม้ จับนะครับวิ่งแย่งกันจับนะครับก็โดนเฮ้ยโดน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 ใจแล้วเนี่ย เฮ้ยโดนโดนโดนนานไงนานไงเอาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมยกได้นะครับยกได้นะครับ นี่นะครับไซส์นี้นะครับหมึกตัวแบบนี้นะครับเป็นๆสดๆนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ โอ้โห เอ๊ะนะ เอ๊ะนะ ใหญ่มากนะครับนี่นะนี่นะครับ ยากจังวะ มาคนเดียว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะครับต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศนะครับผมนะครับในยามบ่ายๆนะครับผมนะครับวันนี้อยู่กับผม kong sattawat นะครับที่จะพาออกล่าออกหมายนะครับผมนะครับเจอกันวันนี้งานรุยนะครับผมนะครับในสไตล์ kong sattawat นะครับ ช่วงยามบ่ายเนาะวันนี้ผมเตรียมหมายไว้ก็ที่จะพาลงนะครับก็คืองานหมึกนะครับที่จะพาออกไปล่านะครับก็จะเป็นประมาณแนวระดับ ทุ่นแดงนะครับทุ่นแดงที่เรามองเห็นไกลๆนู่นนะครับกลางแถวทะเลหน้านอกนะครับชายฝั่งก็ห่างจากประมาณออกจากชายฝั่งก็ประมาณสักร้อยเมตรนะครับที่จะพาที่จะพาลงนะครับเพราะว่าชุดเนื่องจากน้ำมันลงเยอะนะครับผมออกมาช่วงบ่ายนะครับรอจังหวะที่น้ำมันเดินมันขึ้นนะครับวันนี้พาออกไปไกลหน่อยนะครับด้วยเรือคายักนะครับที่จะพาลงนะครับเพราะว่า มันไกลหมายนอกนะครับหมึกมันไม่ได้อยู่ใกล้นะครับมันอยู่มันอยู่ไกลนะครับน้ำมันลงเยอะนะครับที่เนี่ยมันมันร้อนไงนะครับผม น่าจะเป็นวันที่สามนะครับที่ผมออกล่านะเพราะว่าล่าสุดนี้ก็ไปตี ไปตีปลามานะครับผมนะครับไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับปลาก็คือ ปลาไม่กัดนะครับมันไม่มีตัวนะก็คือลมลมมันเข้านะครับที่นี่น้ำน้ำมันขุ่นนะครับพอมันขุ่นก็ไม่ใสลมแรงนะครับคลื่นแรงปลาไม่ลอยนะครับฝูงปลาไม่มีตีแล้วก็ไม่ได้ปลานะครับผมนะครับก็ชิคารี่ก็ส่งเหยื่อมาให้ test นะครับแต่ว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับก็เลยขอยกเลิกไว้ก่อนนะครับก็ลองมาเล่นงานหมึกดีกว่านะครับผมนะครับตีเอาตามเวิร์กนะครับผมนะครับงานหมายงานลุยนะครับเดี๋ยวพวกเราไปติดตามคลิปกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้หมึกไหมนะครับผมนะครับยังไงก็ต้องได้นะครับความสนุกความมันมันต้องอยู่ในคลิปนะครับยังไงมันก็ต้องมีตัวได้ตัวนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่หน้าหมายนะครับผมนะครับ ไปนะครับออกหมายกัน Let's go เอาเรือกันเรือกัน โอ้โห อันนี้ เดี๋ยวผมจะพามุ่งเข้าสู่หมายนะครับก็จะเป็นหมายหน้านอกนะครับที่จะพาเข้านะครับก็คือ แนวระดับทุ่นแดงนะครับห่างจากชายฝั่งประมาณระดับร้อยเมตรนะครับที่จะพาเล่นนะครับเพราะว่าหมึกมันอยู่หน้านอกนะครับมันไม่ได้อยู่หน้าในนะครับ ช่วงนี้น้ำมันลงเยอะนะครับ ปะการังก็จะโผล่เป็นส่วนๆนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ซึ่ง ผมบอกได้ว่าแบบน้ำตื้นมากนะครับ ตื้นสุดยอดสุดยอด นี่นะครับต้องมาเล่นหน้านอกสักหน่อย มันน่าจะจับประมาณระดับ ไม่ไกลนะครับผมว่าอยู่ข้างหน้านะครับที่มันจะจับนะครับ นี่นะครับ จ้ะ เดี๋ยวพาเข้าสู่หมายนะครับ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันจะอยู่ตรงนี้แหละหมึกอ่ะ ต้องมีตัวนะครับ เราจะเข้าหมายประมาณระดับ ตรงนี้นะครับ ไป นะครับ นี่ก็เพิ่งเตรียมของมานะครับก็ ตอนแรกนะครับนานๆทีออกมาเล่นนะครับผมนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ ออกมาเล่นหนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลมมันเข้านะครับก็จะเป็นจุดบางส่วนที่จะเล่นนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อ อของชิคารี่นะครับพอดีนะแบงก์ก็แก ส่งเหยื่อมาให้ใช้นะครับช่วงนี้น้ำมันเป็นน้ำขุ่นนะครับก็ จะเป็นสีที่มันดูสดๆสว่างนะครับผมจะเล่นนะครับก็ จะเป็นประมาณแนวระดับสองสีตรงนี้นะครับ เทียบติดกันนะครับก็ แดงนะครับแดงแล้วก็ชมพูนะครับผมจะเล่นประมาณสดๆนะครับก็ดูจากระดับน้ำก็ ถือว่าไม่ใสนะครับขุ่นมากนะครับแบบเนี้ย นี่นะครับ บอกเลยว่า สีแบบนี้นะครับผมนะครับเราเล่นเป็นประเภทชมพูก็ได้นะครับแดงก็ดีนะครับนี่ลายนี้น่าจะจับดีนะครับ สองจุด สองจุดศูนย์ นะครับทั้งหมดก็จะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับที่ ส่งมานะครับผมจะเล่น ลายตัวนี้นะครับ เป็นผ้า ยู วี นะครับที่เขาจะเขียนบอกตัวนี้นะครับน้ำหนักก็เจ็ด เจ็ดกรัมนะครับชิคารี่แบรนด์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แกะแบบคากล่องสดๆนะครับ ตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ นี่นะครับสีแบบนี้เวลาลงน้ำมันน่าจะเปลี่ยนสีแล้วก็เปล่งสีนะครับผมนะครับหางก็จะแข็งๆหน่อยนะครับก็จะมีความวิบวับวิบวับนะครับในตัวเขานะครับผมนะครับเจนตัวนี้ ที่จะพาเล่นนะครับ ผมจะลอง เปิดดูก่อนนะครับ บริเวณหมายข้างหน้านะครับที่ จะลง นี่ นี่นะครับ ใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับลองเทสดูก่อนนะครับถ้าใครยังไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะครับว่าน้ำมันลึกน้ำมันตื้นนะครับก็เราถ้าเรารู้ว่าน้ำตื้นนะครับเราก็พยายามที่จะเทสดูก่อนนะครับ ก็จับระดับน้ำไม่ได้นะครับเทคนิคคืออะไรนะครับ เทคนิคคือการ จับระดับน้ำนะครับเซนส์ต้องดีนะครับต้องรู้ระดับน้ำความลึกนะครับ เวลาแนวเหยื่อลงนะครับ จมกี่วิกี่วินะครับ เราก็ต้องเทสนะครับเนี่ยเวลามันโดนน้ำมันจะเปล่งแสงนะครับเห็นไหม นะครับสีแดงนะครับจุดๆนี่นะครับ โยนลงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ยังถือว่า เรารู้แล้วนะครับว่าน้ำหนักก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเกียรติเกียรติก็ประมาณระดับกลางๆนะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวพาลองเทสดูนะครับ นี่ครับขอเทสดูก่อนนะครับ ต้องมีตัวจับนะครับ ดูว่ามันเหมือนมันมันปะการังโผล่เยอะนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นะครับ ปะการังจะโผล่เยอะนะครับ ซึ่ง ปล่อยไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับถ้าปล่อยนี่มีโอกาส เสี่ยงติดหินนะครับ แน่นอน ผมจะรอดูก่อนครับมันจะมีตัวหรือเปล่าตรงนี้ ลองไล่หาตัวนะครับเราจะขยับไปทีละจุดนะครับตรงนี้ไม่มีก็จะขยับไปโน่นนะครับขยับขยับขยับตามนี่นะครับ ผมว่ามันอยู่ในระดับทุ่นตรงเนี้ยที่มันจะเคยอยู่นะครับก็คือผมมาเทสดูก็ ก็โดนระดับนี้นะไม่ได้โดนไกลนะครับ ถ้ามีตัวต้องใส่นะ เอาไหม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  นี่ครับไม่เอานะครับ อืม เดี๋ยวลองเปลี่ยนที่ตีดูก่อนนะครับ ขยับหาตัวทีละจุดๆนะครับ ลองดูตรงนู้นดิ นี่นะครับ ลมแรงนะครับช่วงนี้นะครับ น้ำเราก็จะเห็นเป็นสีประมาณ มัวๆนะครับสีสดๆสีทึบๆนะครับ ปล่อยดูก่อนนะนี่ปล่อยดูก่อนนะนี่ เฮ้ยโดนโดนโดนนี่ไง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 เฮ้ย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 เอ้ยมันดึงแล้วเนี่ยดึงแล้วเนี่ย ดึงแล้วเนี่ย นี่ไงไม่ไม่ไม่นะครับไม้สองนะครับเนี่ยไม้สองแล้วเนี่ย เนี่ยจับแล้วเนี่ย เอ้ย หลุดเลยอ่ะหลุดเลยอ่ะ ตามจับนะครับเมื่อกี้ตามจับนะครับเมื่อกี้ เห็นนะครับเมื่อกี้เอ้ยนี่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 วิ่งไว้นะวิ่งนี่นี่นี่หมึกนะหมึกนะนี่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 ตัวนี่ครับโนตัวนี่ ตัวอยู่นี่วิ่งมาเลยเมื่อกี้ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยตัวเนี้ย โอ้โหใหญ่เลยเมื่อกี้ วิ่งมานะครับวิ่งมาข้างหน้าเลยเมื่อกี้เนี่ย ตามมานะตามมานะ เนี่ยหมึกวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับ จังหวะนี้แล้ว นี่นะครับ มันต้องมีอีกตัวเดี๋ยวมันต้องมีอีกตัวมันนั่นมันถ้ามันไม่ใช่ตัวเดียวนะครับมันต้องมีอีกนะ ตามจับแต่ว่าจับแล้วก็หลุดนะครับ ตามมาเลยเมื่อกี้ตามมาเลยอ่ะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อือ อือมันหลุดนะครับมันหลุดนะครับมันหลุดนะครับ เนี่ยต้องวนอีกครับอยู่เนี่ยต้องอยู่นี่แหละตัวเนี่ย นะครับหมึกมันต้องตามมานะครับ มันต้องตามมาจับนะครับก็คือถ้าตัวมันวิ่งมานี่มันก็จับได้จับเลยนี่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 ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงตัวนี่แหละวิ่งมานี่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 เห็นไหมฮะเอ๊ะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็โดนนะครับอันนี้ตัวแรกนะครับที่จะเห็นกันนะครับ เราก็จะเห็นกันนะครับ นี่นะครับจับหลอดเดียวนะครับ จับหลอดเดียวนะครับ นี่นะครับ จับหลอดเดียวนะครับจับหลอดเดียวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหืออือหือ อือหืออือหือ อือหือ อือหือ จับมานะครับ จึงบอกว่าตัวแรกนะครับที่โดนอือหือ นี่นะครับ หมาดๆนะครับผมนะครับ ชิคคลี่นะครับผมนะครับตัวเบอร์สองนะครับผมใช้ ไม่ค่อยใหญ่นะครับก็ถือว่ายังได้ผลนะครับตีแป๊บเดียวนะครับจับนะครับมีตัวก็โดนนะครับไซส์แรกตัวแรกนะครับนี่นี่ก็จะเป็นหมึกตัวเมียนะครับที่จับนะครับ ยังหลุดนะครับ คือพฤติกรรมหมึกนะครับมันจะดื้อนะครับเวลามันวิ่งมาแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับมันจะตามมันพยายามที่จะตามเหยื่อมานะครับแล้วก็ตามจับนะครับไล่ถ้าเกิดตัวไหนวิ่งมาตามจับเนี่ยมันก็จะไล่ตามจับเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่าเทคนิคนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะไปใช้ได้นะครับก็เลือกใช้สีเหยื่อก็ลองลองดูก่อนนะครับซึ่งหลายๆซึ่งมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมนำเสนอไปนะครับก็จะเป็น เทคนิคในการเลือกใช้สีนะครับก็ตีไม่กี่ไม้ตีไม่กี่ทีหมึกก็จับนะครับถ้ามีตัวยังไงก็โดนนะครับระดับที่มันจับก็จะเป็นแนวระดับอ่าหน้านอกนะครับนี่นะครับที่เห็นกันนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดตัวแรกตัวแรกอ่ะ อือหือ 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 เอานี่ไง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  เอ้ย เอ้ยมีอีกเห็นไหมเนี่ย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 นะครับ ตามกันไปอีกนะครับ อันนี้ก็โดนอีกนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ตามกันมานะครับ ตามกันมานะครับ ยกได้นะครับยกได้นะครับอือ นี่นะครับ นี่นะครับไซส์นี้นะครับ ตัวเมียเหมือนเดิมนะครับจับ นี่นะโอ้ย ขี้แตกนะครับ พ่นขี้จนได้นะครับ ก็ยังไม่เป็นไรนะครับก็ยังถือว่ายังได้นะครับตัวที่สองนะครับก็ถือว่ายังโดนนะครับ หมึกตัวแบบนี้นะครับเป็นๆสดๆนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ อือหือโดน คือมันโดนง่ายนะครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้นะครับก็คือหมายสำคัญมากนะครับ ก็โดนมาตัวที่ สองนะครับตัวที่สองนะครับ ผมว่าต้องมีอีกนะครับ ผมว่าต้องมีอีกนะครับ ผมว่าต้องมีอีกนะครับต้องตามจับอีกนะครับ ต้องตามอีกนะครับ สองตัวเลยอ่ะ นี่นะครับสองตัวนะครับ เซ็นนะครับจับให้ดีๆนะครับ จับเซ็นให้ดีๆนะครับเวลาเราเล่นนะครับก็ พยายามนะครับ อย่าปล่อยลึกนะครับ รู้ระดับน้ำรู้ระดับเหยื่อจมนะครับ จำแนวหินแนวปะการังให้ได้นะครับก็ตรงไหนมีหินก็ตรงนั้น <laughs> มักจะมีหมึกอยู่นะครับก้อนใหญ่ๆตีข้างนะครับ ไม่ต้องตีหลังนะครับตีข้างหินนะครับ หมึกนี่พฤติกรรมเขานี่สายตาเขาจะดีมากนะเวลาเขาตามเหยื่อมานี่มันจะแม่นมากนะครับตา ยังไงก็เขาก็เห็นนะครับ ต่อให้สิบเมตรเนี่ยเขาก็วิ่งมาหานะครับถ้าเราลากเหยื่อผ่านตัวเขานะครับ เขาก็หากินอยู่แล้วนะครับในช่วงกระแสน้ำขึ้นนะคือผมใช้เทคนิคในการ จับเอากระแสน้ำนะครับดูกระแสน้ำเป็นหลักนะครับ นี่ต้องอยู่นี่ นะครับ ค่อยๆขยับนะครับ เราจะค่อยๆขยับหาทีละจุดนะครับ ตีแล้วก็กวดซ้ายกวดขวานะครับดูตัวนะครับ ไล่หาตัวนะครับ ถ้ามีตัวยังไงมันก็จับนะครับ โยนลงไม่กี่ไม่กี่ไม้จับแน่นอนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสีนี้จับดีนะครับสีแดงเนี่ย ลายเป็นปลานะจุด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  เฮ้ยโดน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 นี่ไงนี่ไง เฮ้ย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 วิ่ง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  อ่าเห็นไหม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  อ่านะครับเห็นไหมไหม อ่านะครับโดนนะครับโอ้ยรอบนี้มาใหญ่เลยอ่ะ โอ้ยรอบนี้ใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่เลยอ่ะ อือหือ รอบนี้ใหญ่นะครับโอ้โหวิ่ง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  นี่ครับ นี่นะครับโอ้ยสองหนวดนะครับสองหนวดนะครับ <laughs> สองหนวดนะครับรอบนี้สองหนวดนะครับ ตามตาม ตามมาแล้ว นี่นะครับ รอบนี้สองหนวดนะครับรอบนี้สองหนวดนะครับ เดี๋ยวจะลากมาดูให้ใกล้ๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับหมึกสด อุ้ยอุ้ยวิ่งมันสู้นะมันสู้นะมันไม่ยอมนะมันไม่ยอมนะ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับตัวเขานะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ เปลี่ยนสีนะโอ้ใหญ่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  ใหญ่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาขึ้นนะครับตัวนี้นะครับมันใหญ่มากนะ จับนะครับตรงนู้นนะลากมา <laughs> จับไว้นะครับแป๊บเดียวจับโดนแล้วก็ เดี๋ยวเอาที่ตักมาก่อนได้ไหมเนี่ย อืม อืม ค่อนข้างใหญ่นะครับ โอ้โห เอ๊ะแล้ว เอ๊ะนะ ใหญ่มากนะครับนี่นะครับนี่นะครับ ตัวขนาดนี้นะครับผมนะครับ ไซส์นี้นะครับที่จับนะครับนี่เลยนะครับ โดนมาอีกนะครับก็ใช้วิธีการเทคนิคนะครับในการเล่นก็จับระดับน้ำให้ได้นะครับเซนส์ก็สำคัญที่สุดนะครับจำแนวหินจำแนวอ่าระดับนะครับทุ่นแดงนะครับที่ผมพยายามบอกว่าหมึกจะอยู่หน้านอกนะครับเวลาน้ำมันลงเยอะนะครับน้ำน้ำลงเยอะก็มีผลนะครับซึ่งหมึกเนี่ยมันมันไม่ชอบน้ำร้อนๆนะครับก็คือ น้ำถอยหมึกก็ถอยนะครับตรงไหนน้ำร้อนๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีตัวนะครับผมก็เลยพยายาม ขยับออกมาเล่นที่ประมาณแนวทุ่นแดงนั่นด้านนอกนะคือประมาณร้อยเมตรนะครับจับ จากออกจากชายฝั่งแล้วก็ตีเข้าไปนะครับแล้วลากกลับมานะครับก็ ถือว่ามันค่อนข้างที่จะได้ผลดีกว่านะครับ ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก เอ๊นะครับนี่เลยนี่เลยนะครับนี่นะครับสีแดงสีแดงนะครับ จับดีแน่นอนนะครับก็ใช้วิธีการเทคนิคนี้ดูนะครับ ตัวที่สามนะครับ ผมจะให้ดูความสดนะครับว่ามันจับทีแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ <laughs> โดนโดนโดน คือการเข้าหมายนะครับแป๊บเดียวหมึกก็จับนะครับหมึกก็ถือว่าผมว่าตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะจับดีนะครับหมึกนะครับ สีแดงนะครับเวลามันอยู่ในน้ำมันก็จะเปล่งสี อ่าสะท้อนแสงนะครับก็ถือว่ายังได้ผลดีนะครับผมนะครับ สีนี้ก็โดน สามไม้อ่ะสามสี่ไม้อ่ะแป๊บเดียวนะครับหมึกก็จับนะครับผมนะครับ ผมจะลองเล่นเป็นเปลี่ยนสีชมพูดูนะครับก็สลับลองดูให้ดูนะครับว่าแต่ละสีมันมีประโยชน์ยังไงครับก็สีแต่ละสีก็ถือว่าสีนี้จะมีความโดดเด่นกว่านะครับ ดูแล้วมันสว่างแล้วมันเข้มกว่านะครับก็สีนี้ก็เวลาในน้ำก็จะออกแดงๆทึบๆนะครับแดงทึบนะครับก็แต่จะมีลายจุดๆนะครับก็ถือว่ายังจับอยู่นะครับสามไม้สามตัวนะตัวนี้นี่นะฮะ ชิคคลี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ เบอร์เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลายสีชมพูนะครับ เราลองเปลี่ยนสลับสีดูก็ได้นะครับหมึกนะครับพฤติกรรมเขาเขาก็จะจับแต่ละสีเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมนะครับบางตัวก็จะจับสีหนึ่งบางตัวก็ไม่จับสีหนึ่งอย่างนี้นะครับ ผมจะลองเล่นเป็นสีชมพูดูนะครับ นี่นะครับ ไปหน้าล่างดูดิ ไล่หน้าล่างดูนะครับไล่หน้าล่างดูนะ นี่ไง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  อ่าอ่าแล้วหมายสองอ่ะ เอ้ยจับเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นะ คันมันก็จะเวียดหนักหน่อยนะมันก็ยัง action ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคันนะ เอาละไงเอาละไงอ่ะตามมาแล้ว เอาดิเอาดิ นี่นะครับ มันจับไกลมากนะครับก็คือห่างจากชายฝั่งก็ไกลนะครับที่เห็นนะครับ ที่พวกเราเห็นกันนะครับ หมึกชายฝั่งแต่ว่าหมึกจับไกลนะครับหมาย หมายดีหมายเด็ดนะครับ ขึ้นอยู่กับหมายด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้ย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  โอ้ย อืม อืม นี่นะครับ นานไงนานไงเอาอีกแล้วเนี่ยเอาเนี่ยเห็นไหมไหนไหม เอ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงอ่ะ โอ้ย ฝูงหมึกฝูงหมึก ถ้าไม่ฝูงก็ต้องฝูงนะครับต้องลองดูนะ ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเป็นฝูงนะครับ อืมไซส์นี้มันยังมาอยู่นะตัวเท่าไฟแช็กเนี่ย โอ้โหจะเอาหรือไม่เอาวะเนี่ย เล็กมันก็เล็กนะครับก็คือมันเล็กนะครับ เล็กมากนะครับ โอ้โห จะเอาหรือไม่เอานะครับ ผมต้องปล่อยหรือเปล่า ขอเป็นปล่อยดีกว่านะมันเล็กนะ นี่นะ อ่ะครับ วิ่งนะ เราวิ่งก็เดี๋ยวก็วิ่งนะ ไปนะไปละไปละไปละ ไปแล้ว ก็ยังถือว่าจับดีนะครับจับง่ายอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็น ช่วงหมึกฝูงนะครับผมนะครับจับง่ายมากนะครับเหยื่อก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับใช้สีแดงบ้างนะครับสีชมพูบ้างนะครับเราก็ดูสีน้ำเป็นหลักด้วยนะครับว่าสีน้ำมันตรงเฉดหรือเปล่านะครับถ้ามันใสเกินอย่างนี้นะครับใสๆเราก็ใช้พวกลายอ่อนๆลงทึบๆนะครับเป็นอ่อนๆลงไปที่มันทึบๆที่มันดูไม่ไม่โดดเด่นตาเกินไปนะครับมันเป็นพวกประเภทพวกลายลูกปลานะครับพวกมีลวดลายอย่างนี้นะครับผมนะครับถ้าน้ำมันใสนะแต่ว่าเคสนี้ก็คือน้ำมันขุ่นนะครับผมก็เลยใช้สีที่มันดู สดๆนะครับดูสว่างๆนะครับผมก็จะใช้เล่นเป็น อยู่ใช้อยู่สองสีนะครับก็คือ อ่าสีแดงไม่แดงก็ชมพูนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จับดีนะครับ ลายก็จะไม่ค่อยใหญ่นะครับเบอร์ก็จะเป็นเบอร์ที่ ในขนาดที่ก็เมืองไทยนะครับผมนะครับหมึกชายฝั่งส่วนใหญ่ไทยเราจะเล่นประมาณสักไม่เกิน สามจุดศูนย์ นะครับผมเล่นก็ สูงสุดก็ สองจุดห้า นะ สามจุดศูนย์ นี่มันใหญ่ไปก็ไม่ค่อยเล่นนะครับผมนะครับ จับง่ายก็จับดีอยู่นะครับ สายหน้าก็เออนะครับผมนะครับก็ สำหรับคนที่เคยถามผมก็มานะครับเรื่องการมัดสายนะครับ การมัดสายของเขาเรียกว่าสาย อ่าสายหน้านะครับว่าผมมีวิธีการมัดยังไงนะครับ มัดยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาบอกแล้วก็เราจะมาบอกไว้นะครับผมนะครับก็เป็นวิธีการแล้วก็แนะนำนะครับก็อย่างที่ว่าผมใช้คำว่าแนะนำดีกว่านะครับถ้าใครที่อยากจะทำตามผมนะครับก็สามารถที่จะทำตามได้นะครับก็วิธีการมัดสายหน้านะครับมันมีวิธีการที่ อ่าหลากหลายมากนะครับเราจะมัดยังไงก็ได้นะครับมันแล้วแต่ผู้ใช้นะครับถ้าเกิดอยากจะมัด แบบดีๆก็มัดอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าแต่ว่าผมจะมัดแบบง่ายๆนะครับมัดแบบนี้นะครับ เทคนิคในการมัดนะครับ นี่นะครับผมใช้ทุกงานนะครับตั้งแต่เล่นปลาเล็กเล่นปลาใหญ่นะครับผมก็มัดนะครับ ก็ใช้สูตรนี้นะครับผมจะ มาแนะนำนะครับว่ามัดยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ ก็สามารถที่จะทำทำตามผมได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ สาย พี อี นะครับ นี่นะครับ สาย พี อี นะครับอันนี้ก็สายหน้านะครับสายหน้าผมใช้อยู่ประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับก็ใช้กันหินนะครับไม่ได้ใช้กันอ่าหมึกดึงขาดนะครับสูตรของผมก็จะเป็นมัดง่ายๆนะครับแบบบ้านๆนะครับ พับแบบนี้นะครับพับหัวเข้ามา สั้นๆนะครับ แบบนี้นะครับ พับเข้ามานะครับ เวลามัดก็ ใช้วิธีการมัดโดยการทบสายนะครับ ทบไปที่ พี อี นะครับแล้วก็หักหัวขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ หักหัวขึ้นนะครับ ผมก็จะมัดแบบสไตล์ของผมนะครับก็ แบบนี้นะครับ คนที่เคยถามแล้วก็ขอผมเข้ามานะว่าพี่สอนอ่านักกล้องสอนมัดหน่อยนะครับว่ามัดสายหน้ามัดยังไงนะครับผมมันผมมันก็มีหลายวิธีนะครับซึ่งง่ายๆก็ผมก็จะมัดแบบนี้นะครับในการใช้งานนะครับก็พันไปประมาณสักสิบรอบหกเจ็ดรอบนะครับก็แล้วแต่อยากจะพันนะครับก็ พันเสร็จก็สอดเข้ามาที่หูนี้นะครับ นี่นะครับง่ายๆเงื่อนนี้มันก็จะเป็นวิธีการมัดที่แน่นนะครับ ยิ่งดึงก็ยิ่งแน่นนะครับแล้วก็เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่นะครับ มัดแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นกันนะครับ นี่นะครับเงื่อนผมที่ผมมัดนะครับ พอมัดเสร็จผมก็จะตัดทิ้งนะครับ อืม นี่นะฮะ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานกันได้นะครับใครอยากจะทำตามนะครับมัดแบบง่ายๆมัดแบบสไตล์บ้านๆนะครับก็มัดแบบนี้นะครับผมนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่คือสไตล์ของผมนะครับ โอ้ย อืม โอ้ย สวัสดีพี่ตั้มสวัสดีพี่ตั้ม
ครับ
ช่วงยามเย็นช่วงยามเย็น
ยามเย็นยามเย็น
พี่ต้อมกลับมาพอดีเลยนะครับ ช่วงยามท้ายนะครับเมื่อกี้ เพิ่งออกมาจากหมายบริเวณฝั่งด้านนู้นนะครับผมนะครับประมาณแนวทุ่นแดงนะครับที่เล่นนะครับก็ยังถือว่าหมึกจับดีในระดับหนึ่งนะครับผมนะครับ เก็บเรือนี่ว่าจะเก็บเรือนะครับว่าจะไปต่อกับพี่ต้อมนะครับช่วงท้ายคลิปเนาะวันนี้นะครับผมนะครับช่วงน่าจะน่าจะประมาณสัก อ่าทุ่มสองทุ่มนะครับเราน่าจะตีประมาณช่วงกลางคืนนะครับผมนะครับก็ ว่าจะปิดคลิปก่อนนะครับผมนะครับผลงานที่ได้วันนี้ก็คือหมึกนะครับผมนะครับจับมา ก็ยังถือว่ายังได้ผลงานนะครับ อันนี้ยังจับมาแล้วก็จับหลุดจับปล่อยนะครับผมนะครับสุดยอดเลยนะครับหมายที่เล่นวันนี้ผมพยายามที่จะ นำเสนอแล้วก็ในรูปแบบที่ตามเขาเรียกว่าตามงานหน้างานนะครับเวลาลงไปนะครับผมนะครับช่วงที่จังหวะน้ำมันลงนะครับผมก็ไปเล่นที่หมายบริเวณฝั่งด้านนอกนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมันไม่ใช่ว่ามันจะจับได้ง่ายนะครับก็คือ ผมก็ลองเล่นหลายหมายแล้วนะครับหมายบริเวณตรงนู้นนะครับข้างนอกเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะครับก็เลยขยับเข้ามาเล่นหมายบริเวณฝั่งด้านในนะครับก็จะเป็นประมาณแนวทุ่นแดงนะหมึกจับไกลมากนะครับซึ่งมันมันไม่ได้จับใกล้นะครับถ้าแถวใกล้ๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้กินนะครับผมนะครับเพราะว่ามันจับยากนะครับช่วงนี้นะครับผมน้ำก็ถือว่ายังขุ่นนะครับสีไม่ค่อยใสนะครับเหยื่อพยายามใช้สีที่มันสดๆนะครับผมนะครับผมใช้เป็นของอ่าของชิคกาลี่นะครับอีกตัวหนึ่งปลามันกัดขาดนะครับก็เลยเหลือมาก็จะประมาณ นี่นะครับที่มันจับนะครับส่วนสี แดงก็เรียบร้อยนะครับเต็กเล้งสอยไปนะครับผมนะครับแบรนด์นี้นะครับ ใครสนใจยังไงก็สามารถที่จะสั่งซื้อมาเล่นได้นะครับผมนะครับของชิคารี่นะครับก็ประมาณเท่านี้นะครับผมนะครับผลงานก็ยังถือว่าผมว่าจับนะครับแล้วก็ยังใช้ได้นะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับชิคารี่ สั่งซื้อได้นะครับผมช่วงเย็นเดี๋ยวว่าจะต่อนะครับเดี๋ยวว่าจะลุยกับพี่ต้อมต่อนะครับประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะครับลุยก่อนนะครับตีลวงดูนะครับผมนะครับไว้เท่านี้นะครับผมนะครับใครที่ชอบยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมนะครับรับชมทุกสองช่องทางนะครับผมทำทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับผมนะครับ อี พี นี้มีเท่านี้ประมาณเท่านี้นะครับผมนะครับเจอไหมเจอกันใหม่ที่หน้านะครับผมนะครับสวัสดีครับ อ่ะ